ที่มือถือเต็มง่ายๆ แบบนี้มือใหม่หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้วิธีการแก้หน่วยความจำโทรศัพท์มือถือเต็ม เดี๋ยววันนี้มีวิธีมาแนะนำสำหรับใครที่ยังไม่รู้ตามมาค่ะ อันดับแรกมาที่หน้าจอโฮมโทรศัพท์ที่ใช้ทำการสาธิต Android Oppo แตะเข้าไปที่แอปการตั้งค่าในโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ จากนั้นนะคะสไลด์หน้าจอขึ้นไปนะคะ แล้วแตะไปที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ตรงนี้แตะเข้าไปค่ะ เข้ามายังหน้านี้แล้วนะคะ ให้มาดูที่หัวข้อที่เก็บข้อมูลตรงนี้นะคะ ที่เก็บข้อมูลโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ใช้ไปแล้วนะคะ อยู่ที่ 68.7 GB ตรงนี้นะคะ Memory โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้จะมีอยู่ที่ 128 GB ตรงนี้นะคะนั้นให้เรากดแตะเข้าไปที่เก็บข้อมูลตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะระบบก็จะบอกว่าไฟล์ข้อมูลทั้งหมดเราใช้ไปกับอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นนะคะ รูปภาพวิดีโอนะคะ ตัวแอปนะคะ เอกสารนะคะ แล้วก็อื่นๆ แล้วก็ยังมีระบบด้วยนะคะ จากนั้นนะคะให้เราแตะไปที่ล้างไฟล์ที่ไม่จำเป็นนะคะ จากนั้นนะคะก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ ที่เราล้างไฟล์ที่ไม่จำเป็นไม่เกี่ยวกับข้อมูลใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ข้อมูลยังอยู่ครบ แต่เราลบไฟล์ขยะที่ไม่จำเป็น เช่นรูปคลิปต่างๆ ที่เราได้ทำการลบไปแล้วนะคะ จะยังตกค้างอยู่ตรงนี้นะคะ นั้นนะคะให้เราแตะไปที่คำว่าล้างตรงนี้ได้เลยค่ะ เราทำการลบเสร็จนะคะ เราก็จะได้พื้นที่กลับคืนมานะคะ ก่อนที่เราจะทำการลบนะคะ ตรงนี้นะคะจะใช้ไปแล้วอยู่ที่ 68.7 GB นะคะ เมื่อเราทำการล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้พื้นที่กลับคืนมานะคะ แต่ตอนนี้ใช้ไปแล้วอยู่ที่ 67.4 GB นะคะ แสดงว่าหน่วยความจำเราเพิ่มขึ้นนะคะใครที่ยังไม่รู้วิธีการนี้ลองทำดูค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ กดปัดหน้าจอออกไปได้เลยนะคะ จะพาไปล้างไฟล์แคชไฟล์ขยะในแอปการตั้งค่ากันค่ะ กดค้างไว้ที่แอปการตั้งค่าแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราแตะไปที่ตัว i หรือข้อมูลแอปได้เลยค่ะ มายังหน้านี้นะคะ ให้เราแตะไปที่การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เราไปที่หัวข้อแคชนะคะ ไฟล์แคชไฟล์ขยะในแอปการตั้งค่าก็จะรวมมันอยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราแตะไปที่ล้างแคชค่ะ เมื่อทำการล้างแคชเสร็จตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์นะคะ การล้างตรงนี้ไม่ส่งผลต่อข้อมูลใด ๆ ในแอปนะคะ สิ่งที่หายไปคือไฟล์แคชไฟล์ขยะที่สะสมอยู่ในแอปการตั้งค่าเท่านั้นค่ะ แต่บอกไว้ก่อนนะคะ เมื่อไหร่ที่เรายังใช้โทรศัพท์มือถืออยู่ไฟล์แคชไฟล์ขยะเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นเสมอนะคะ มิฉะนั้นอย่าลืมขยันเข้ามาทำการล้างบ่อยๆนะคะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจผู้จัดด้วยนะคะ